ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนจากความนำคลิปที่แล้วนะคะที่พี่กุ๊กกุ๊กกับบินโดรนแล้วก็เจอรถบัสหน้าดำนะโอ้โหไอรถบัสหน้าดำมันโหดมากเลยแต่มีคนน่ะส่งเบาะแสมาบอกว่ามันโหดกว่านั้นมันมีพลังพิเศษแล้วมันก็อยู่ตรงจุดนี้ตรงจุดที่มีคนจอดรถบัสกันเฮ้ยมันจะเป็นยังไงอะทุกคนเฮ้ยมันได้ยินเสียงสัตว์ประหลาดโผล่มาแล้วนี่ไปบินโดรนดีกว่าทุกคนโดรนขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหปะไปตรงสถานที่นี่เลยมีรถบัสเรียงรายเอ๊ะแต่รถบัสหน้าดำอันนี้ก็เหมือนรถบัสหน้าดำนะแต่คงไม่ใช่หรอกมั้งอืมเพราะถ้ารถบัสหน้าดำมันจะดำทั้งตัวนะแล้วก็มีขาแต่ว่าเราซูมดูตรงนี้มันเป็นดำขาวขาวดำนะคะทุกคนโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกเฮ้ยป้ายข้างก็ไม่ใช่นะรูปร่างลักษณะมันไม่เหมือนตัวที่เราเคยเห็นเลยอะไปกันต่อเฮ้ยทุกคนตื่นเต้นมากเลยคือตรงนี้เป็นบัสคือเป็นบัสแบบหลายคันที่จอดอยู่ตรงนี้เลยนะคะไปเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วนี่ไงเร่งเร่งเร่งโบซี่แรงอะเฮ้ยมันไปไหนอะเดี๋ยวเรารีบตามไปก่อนนะมันวาร์ปเร็วมากเลยทุกคนมันไม่ใช่เหมือนรถบัสแบบหนอนธรรมดามันเหมือนเป็นกิ้งกือมันเหมือนหนอนที่แบบว่ามีขาแบบประมาณรายร้อยขาเลยอะโอ้โหทุกคนครั้งที่แล้วที่เราบินโดรนเรียไม่เคยเจอมันแบบเลื้อยแบบนี้เลยนะคืออันนี้เป็น skill พิเศษดูบนฟ้าดูข้างล่างคือแบบเฮ้ยมันหายไปไหนก็ไม่รู้ว้ามันโผล่มาแล้วเฮ้ยเร่งเร่งเร่งบูซี่เร่งมาแล้วเฮ้ยมันไปไหนอะทุกคนมันไปทางนู้นโอเคไปตามมันทุกคนไปเฮ้ยทุกคนแต่ว่าทางที่มันไปเนี่ยมันเหมือนจะล่อให้เราไปดูมันเลยทุกคนอย่าติดกับมันนะโอเคไปเราไปรุยกันต่อคือตอนนี้นะเว้ยมันโผล่มาแล้วทุกคนดูขามันดิดูขามันน่ากลัวมากมีค่ะเว้ยอะไรนะงูขวา <gasps> มันมีพลังพิเศษคือการพ่นน้ำมันใส่รถคันอื่น <gasps> น่ากลัวมากการอ้าปากกันไปเยอะของมันน่ะทุกคนหือโอ้ยพุ่งชนระเบิดโอ้ยทุกคนตอนนี้โดรนของเรานะคะโดนสะเก็ดระเบิดนะเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่คือพลังพิเศษที่มีคนว่าเหรอพลังพิเศษของมันคือการทำร้ายรถคันอื่นแบบนี้เหรอน่ากลัวมากเลยมาดูกันต่อทุกคนคือตอนนี้นะพี่กุ๊กอะเห็นมันจากมุมไกลใช่ไหมแล้วมันก็พ่นน้ำมันโอ้โหพ่นน้ำมันแบบเคลือบรถแต่ละคันเลยนะคือรถบัสแต่ละคันเนี่ยถ้าโดนเคลือบน้ำมันขนาดนี้นะเว้ยมันวับต้องหายตัวแน่เลยต้องดำเหมือนมันหรือมันต้องการจะให้รถบัสแต่ละคันดำโอ้ยไม่ใช่แล้วมันต้องการจะให้รถบัสแต่ละคันระเบิดบึ้มโอ้โหทุกคนดูดิไฟไหม้ now burn ไป burn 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 ไปหมดเลยไฟแบบลุกครอบเลยอะโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมก่อนนะคะเดี๋ยวเราโดนสะเก็ดระเบิดทำให้โดรนของเราพังนะคะไปกันต่อเฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันมาเร็วมากมันวับว้ายมันจะทำลายรถคันนี้หรือเปล่าอ๋อไม่ทำลายนะครับโอ้โหทุกคนน่ากลัวมากเลยอะถ้ามันโผล่มาที่ไหนนี่คือให้รีบวิ่งหนีสุดชีวิตเลยนะดูดิเว้ยแรงแรงแรงบูซี่แรงคือแบบหรือว่าหนอนหรือว่ากิ้งกือร้อยขาเนี่ยเฮ้ยพี่กูเห็นแล้วก็แบบขนลุกขนลุกเลยเฮ้ยมันเอาไปอีกแล้วทุกคน พ่นน้ำหมึกควันน้ำเพื่อพ่นน้ำมันใส่รถแต่ละคัน <gasps> น้ำมันของมันมันเป็นน้ำมันเผาร้อนทุกคนมันไม่ใช่น้ำมันธรรมดานะ พลังพิเศษของมันนี่ไม่ธรรมดาเลยนะทุกคนเอามาดูกันต่อ เฮ้ย ดูนะมันพ่นไปเรื่อยๆเลยมันพ่นให้รถแต่ละคันระเบิดระเบ้อไปเลยอ่ะ โอ้มันไม่ธรรมดานะถ้ามันทำแบบนี้ได้นะแสดงว่าพลังอำนาจของมันพิเศษมากเลยนะโอ้โห การระเบิดนี่มันยิ่งกว่าแบบอาวุธนิวเคลียร์ระเบิดบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามอีกนะคะ ไม่ธรรมดานะทุกคนกลิ่นควันลอยมาถึงตรงนี้เลยนะ ทุกคนพี่กุ๊กกุ๊กว่านะไอตัวนี้มันโหดจริงๆเลยอะ ไปเรานะตามดูว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะใครอะ ผู้ชายคนนี้ใคร หรือคนที่จะมาต่อสู้กับมันแต่การเดินของเขานี่ดูแบบว่าไม่แข็งแรงเลยนะคะ เป็นผู้ชายคนนี้นะ ว้าย ปีศาจบัวสีแดงมันมาข้างหลัง นี่เร็วเนี่ยพี่กุ๊กกุ๊กบอกให้วิ่งหนีแบบนี้วิ่งไปสวนทางมันไปเลยเออนั่นแหละวิ่งคนจะรอดหรือไม่รอดเราตามไปดูกันไปทุกคนคือตอนนี้นะคนนี้ล้มลงไปแล้วแล้วก็โดน <gasps> มันพ่นน้ำมันใส่ <gasps> เขาโดนกินไปแล้วอะทุกคน โหดมาก เราจะวิ่งหนีไม่ได้เลยเหรอไปไปกันต่อคือตอนนี้นะมันอาละวาดทำร้ายผู้คนไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลังไปเลยนะคะ ตามมันต่อไป เฮ้ย เว้ยเว้ยเว้ยทุกคนทุกคนทุกคนมันทำอะไร รถแล้วก็เฮ้ยรถบัสอีเตอร์โผล่มา รถบัสบอกว่าหยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้บัสอีแรงแกทำอย่างนี้ไม่ได้ไอ้บัสหน้าดำไอ้บัสหน้าดำแล้วทำยังไงล่ะ ฉันไม่กลัวแกหรอกอ้าวรถบัสอีเตอร์ก็อย่างเงี้ยก็มาดวลกันสักตั้งหน่อยเร็วเฮ้ยมันจะดวลกันแล้วทุกคนตอนนี้มันเป็นการต่อสู้ระหว่างรถบัสสองคันนะคะรถบัสดำกับรถบัสส้ม <gasps> รถบัสดำชนไปแล้ว โอ้โหรถบัสส้มไม่ถอยก็ใช้นิ้วทิ่มตา โอ้โห โอ้โหมันมีพลังพิเศษนิ้วแหลมนะคะถึงมือจะไม่เยอะนะคะแต่นิ้วอะคือแบบอลังมากทุกคนดูดิโอ้ชนลงไป รถบัสอีแรงเหมือนเลเวลความโหดเขาจะเยอะกว่านะทุกคนถ้าสังเกตโอ้ รถบัสอีเตอร์พ่นพลังใส่บอมรถอีแรงพ่นน้ำมันคืนน้ำมันดำบอม โอ้โหทุกคนตอนนี้เราไม่รู้ว่าใครจะชนะในศึกครั้งนี้เลยนะคะ โอ้โหทุกคนเราเอาใจช่วยลุ้นให้ใครชนะล่ะแต่รถคันกลางนี้จะรอดไหม โดนน้ำมันอ้าวสลัดออกมาได้แล้วแล้ว ดูนะทุกคนอันติของรถบัสอีเตอร์ก็คือ พุ่งทะยานที่ปุช <gasps> ตายแล้ว ทุกคนสองตัวนี้ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะใครบินมาเนี่ยบอมบาเดโรโคคาเดโรบินมาปล่อยระเบิดบอมโอ้โหสรุปไม่มีใครชนะตายหมด